ได้เลยครับนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอใน YouTube เรื่อง ทัพบกเรือจ่อใช้กำลังชี้กัมพูชาเป็นภัยคุกคามหวั่นเขมรป่วนต่อหลังอนุทินชาญวีรกูลหลุดปาก คนไทย ในภาษาไทยพร้อมรายละเอียดให้ผู้ดำเนินรายการและภาพประกอบได้ง่าย สวัสดีครับค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของเรา วันนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์รอบแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนและประชาชนไทยอย่างใกล้ชิด โดยมีการเคลื่อนไหวของหน่วยทหารของไทย ทั้งทางบกและทางทะเลที่ถูกกล่าวว่าจ่อใช้กำลังเพื่อรับมือกับการคุกคามจากฝั่งกัมพูชา ที่ถูกชี้ว่าอาจมีการป่วนซ้ำได้ หลังจากที่มีข่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูลหลุดปากพูดว่า คนไทย ซึ่งกลายเป็นประเด็นให้ถูกตั้งคำถามตามมาอย่างมาก ช่วงหลังจากนี้เริ่มเห็นการแสดงท่าทีของกองทัพบกไทยและกองทัพเรือไทยที่ส่งสัญญาณว่า พร้อมรับมือต่อสถานการณ์ชายแดน โดยมีการเตรียมกำลังจุดตรวจจัดตั้งแนวป้องกันและอาจรวมถึงการใช้กำลังหากเกิดการละเมิดอธิปไตยอย่างรุนแรงขึ้น หลังจากเมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าหลายส่วนของชายแดนไทยกัมพูชาเกิดความตึงเครียดขึ้น ทั้งการตั้งแนวรั้วขึงสแลนการเพิ่มการลาดตระเวนและการใช้คำพูดเชิงท้าทายจากฝั่งตรงข้าม ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างชัดเจนก็คือ เรื่องอธิปไตยและความมั่นคงของไทย ที่ถูกมองว่าอาจถูกคุกคามโดยกัมพูชา ทั้งในแง่ขององค์การ ล้ำเขต ตั้งหุ่นทางทหาร หรือการใช้วิธีป่วนสร้างสถานการณ์ เพื่อทดสอบความพร้อมของไทยส่งผลให้หน่วยทหารไทยต้องเตรียมพร้อมทั้งในมิติ รับ และ ตอบ หากเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นสำหรับนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหนึ่งในผู้มีบทบาทสำคัญของรัฐบาลไทย ได้กล่าวย้ำถึงจุดยืนของไทยว่า ผลประโยชน์ของชาติอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศเป็นสิ่งที่ยืนหยัดมาโดยตลอดและมีการตั้งเงื่อนไขไว้กับกัมพูชาในหลายเรื่อง เช่นการถอนอาวุธหนักการกู้ทุ่นระเบิดการปราบสแกมเมอร์ชายแดนและการจัดการชายแดนที่ชัดเจน แต่เหตุใดจึงเรียกว่าจ่อใช้กำลัง เพราะมีหลายสัญญาณว่าหน่วยทหารไทยมีคำสั่งเตรียมความพร้อมสูงขึ้น ทั้งการซักซ้อมแผนปฏิบัติการเฉพาะพื้นที่ชายแดน การตั้งสายการสื่อสารภายในให้ชัดเจน และการปรับแท็กติกจากแค่เฝ้าระวัง เป็นพร้อมใช้งาน หากสถานการณ์บานปลายซึ่งถือว่าเป็นท่าทีที่ไม่ใช่ธรรมดาในช่วงปกติ ภาพที่เห็นอยู่ในพื้นที่ชายแดน เช่นกองกำลังไทยในเขตจังหวัดที่ติดกับกัมพูชา เริ่มขึงสแลนดำตั้งแนวตรวจสอบบริเวณช่องอานม้าทำให้ฝั่งกัมพูชาบางส่วนแสดงท่าทีไม่พอใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ณขณะนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการเคลื่อนไหวจริง ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในแนวชายแดนอย่างมีนัยยะ ถึงแม้รัฐบาลไทยจะยืนยันว่าอยากจะใช้วิธีสันติวิธีแต่พร้อมที่จะใช้กำลังหากจำเป็น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าหากกัมพูชาเลือกวิธี ทดสอบ ไทยก็พร้อมตอบโต้ด้วยหนทางที่เหมาะสมภายในกฎหมายและอำนาจหน้าที่ของกองทัพไทยสำหรับประชาชนไทยที่อยู่บริเวณชายแดนหรือสนใจสถานการณ์นี้ สิ่งที่ควรจับตาได้แก่ การปิดเปิดด่านชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งหากเกิดการปิดด่านแบบถาวรอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นและชีวิตความเป็นอยู่ของคนชายแดน การเพิ่มแนวป้องกันชายแดนเช่นรั้วลวดหนามสแลนดำจุดสกัดการตั้งฐานและการเสริมกำลังที่อาจส่งผลให้บรรยากาศในพื้นที่ตึงเครียดมากขึ้นท่าทีของฝ่ายกัมพูชาหากมีการกระทำที่ถือว่าเป็นการท้าทายไทยเช่นล้ำเขตใช้อาวุธหนักหรือก่อเหตุป่วนในพื้นที่ชายแดนก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดท่าทีของหน่วยทหารไทยหากมีการเคลื่อนไหวที่แข็งกร้าวมากขึ้นเช่นการยกระดับบัญชาการหรือเริ่มมีการเคลื่อนย้ายกำลังเข้าในพื้นที่ก็อาจหมายถึงสถานการณ์ที่พร้อมใช้งานมากกว่าความพร้อมทั่วไปท้ายที่สุดเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพหรือการเมืองแต่คือเรื่องของความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชนชายแดนหากมีการตุลาการที่ผิดพลาดหรือการประเมินสถานการณ์ที่ไม่ดีอาจเกิดผลกระทบรุนแรงต่อทั้งภาพลักษณ์ของไทยและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหวังว่าในวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้านและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่างมีข้อมูลประกอบหากท่านถูกใจเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอต่อไปนะครับค่ะแล้วพบกันในครั้งหน้าสวัสดีครับค่ะหากต้องการผมสามารถช่วยเขียนสคริปต์แยกรายละเอียดภาพประกอบ Visual Cue และสคริปต์ผู้ดำเนินรายการ Host Script พร้อมคำบรรยายภาพ B-roll ให้ครบด้วยครับ